สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับผม เปลี่ยนแบตเตอรี่ครับผมเป็นiPad Air 2 นะครับผมอันนี้ก็มาในการแบตเตอรี่วูบนะครับผมหมดเร็วนะครับ แล้วก็ ชาร์จเต็มเร็วนะครับผมแต่ก็ใช้ได้ประมาณ 5 นาที 10 นาที แล้วก็ดับไปเลยนะครับ อันนี้เป็นแบตเก่านะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมเครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมนะครับผม ชาร์จแล้วมีอาการใช้งานอยู่ 10 นาที 5 นาทีแล้วดับไปเลยจาก 100% นะครับ ก็เอามาให้ทางร้านตรวจเช็คหรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้นะครับผม ก็มีทั้งหมด 10 สาขาแล้วครับผม Smile IT Service นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็มีทั้งหมด 10 สาขาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสาขาเมกะบางนา เทอร์มินอลอโศก ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าว เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ เดอะมอลล์ท่าพระ สำนักแล้วก็จะอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิเปิดใหม่นะครับผม แล้วก็สาขาวัชรพลนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมก็สามารถตรวจเช็คได้เลยครับ เราก็มีสาขาเทอร์มินอลอโศกแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับผมไอฟิวบางนา สาขาจันทบุรีนะครับ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็ ไว้ใช้บริการได้ทุกสาขาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนอะไหล่ตรวจเช็คอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ก็ยินดีครับ ก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ